สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้พบกับคุณครูนางนะคะ คุณครูนางมีเพลงสัตว์เลี้ยงแสนรักมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังเพลงคุณครูนางอยากจะถามเด็กๆก่อน เด็กๆคะ เด็กๆทราบไหมว่าพยัญชนะไทยของเรามีทั้งหมดกี่ตัว ลองคิดสิคะ ค่ะเยี่ยมมากพยัญชนะไทยของเรามีทั้งหมด 44 ตัว แล้วพยัญชนะ 44 ตัวนี้ มีพยัญชนะตัวไหนที่เป็นชื่อของสัตว์ต่างๆบ้าง เด็กๆลองนึกดูสิคะ ค่ะวันนี้คุณครูนางจะพาเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับพยัญชนะไทยไปพร้อมๆกับการเรียนเรื่องของสัตว์ต่างๆนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ พยัญชนะตัวที่1กอไก่ ค่ะ ไก่เป็นสัตว์เลี้ยงที่มีปีกมนุษย์เรานำไก่มาเลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหาร พยัญชนะตัวต่อไปพยัญชนะตัวที่2คือพยัญชนะขอไข่เป็นชื่อของสัตว์ไหมคะ ไม่ใช่ขอไข่ไม่ใช่ชื่อของสัตว์ ต่อมา ขอขวด ขอขวดก็ไม่ใช่ชื่อของสัตว์ ต่อไป พยัญชนะ คอควาย คอควายเป็นชื่อของสัตว์ที่มนุษย์เรานำมาเลี้ยงไว้เพื่อใช้งานคอควายเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ มีเขา แล้วมนุษย์เราเลี้ยงไว้ไถนา บางครั้ง มนุษย์ก็นำ เป็นอาหาร ค่ะพยัญชนะตัวต่อไป คือ คอคน คอคนก็ ไม่ใช่สัตว์เลี้ยง พยัญชนะตัวต่อไป คือ คอระฆัง คอระฆังก็ไม่ใช่สัตว์ ต่อไปคอระฆังแล้วก็ งองู งองูเป็นชื่อของสัตว์เลื้อยคลาน งูเป็นสัตว์มีพิษ เพราะฉะนั้นเด็กๆไม่ควรจะเข้าใกล้ ควรหลีกให้ห่างนะคะ เพราะว่า ต่อไปคือพยัญชนะ จอจาน จอจานก็ไม่ใช่สัตว์ ต่อไปชอชิง ชอชิงก็ไม่ใช่สัตว์ พยัญชนะตัวต่อไปคือชอช้าง ชอช้าง เป็นสัตว์ ค่ะ ช้างเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ มีงวง มีงา มีสองตา มีหูกลางใหญ่ ช้างมีสี่ขา พยัญชนะตัวต่อไปคือ ซอโซ่ ซอโซ่ไม่ใช่สัตว์ ต่อไป ชอเชอ ชอเชอก็ไม่ใช่สัตว์ ยอผู้หญิง ยอผู้หญิงก็ไม่ใช่ชื่อของสัตว์ ดอชฎา ไม่ใช่สัตว์ ตอปะตัก ตอปะตักก็ไม่ใช่สัตว์ ถอฐาน ถอฐานก็ไม่ใช่ชื่อของสัตว์ ทอนางมณโฑ ไม่ใช่สัตว์ค่ะ ทอผู้เฒ่า ทอผู้เฒ่าก็ไม่ใช่สัตว์ นอเนน นอเนนก็ไม่ใช่สัตว์ ดอเด็ก ดอเด็กก็ไม่ใช่สัตว์ พยัญชนะตัวต่อไปคือ ตอเต่า ตอเต่าเป็นชื่อของสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่ง เต่าจะมีกระดูกหลังแข็งๆที่เขาเรียกว่ากระดอง เต่าสามารถหดหัวเข้าไปอยู่ในกระดองได้ค่ะ พยัญชนะตัวต่อไปคือ ทอถุง ทอถุงไม่ใช่ชื่อของสัตว์ ทอทหาร ก็ไม่ใช่สัตว์ ทอธง ไม่ใช่สัตว์ นอหนูค่ะ เป็นชื่อของสัตว์ค่ะ นอหนู เป็นสัตว์ที่มีสี่ขา วิ่งเร็ว มีหนวด แล้วก็มีฟันแหลมๆ นอหนูชอบกัดแทะสิ่งของชอบ พยัญชนะตัวต่อไปคือ บอใบไม้ ใช่สัตว์ไหมคะ ไม่ใช่ พยัญชนะตัวต่อไปคือ ปอปลา ปอปลาก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งอาศัยอยู่ในน้ำ ปลาก็จะมีมากมายหลายชนิด สามารถนำมาเป็นอาหารได้ ปลาบางชนิดก็เลี้ยงไว้เพื่อความสวยงาม ปลาบางชนิดก็เป็นอันตราย อย่างเช่น ปลาฉลามใช่ไหม ต่อไปพยัญชนะผอผึ้ง ค่ะ ผึ้งเป็นชื่อของสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีขนาดเล็กมีปีก เด็กๆคะ ผึ้งมีอันตรายนะคะ ถ้าเกิดใครไปใกล้รังของมัน มันอาจจะต่อยเอาได้ แต่เด็กๆรู้ไหม ผึ้งก็มีประโยชน์นะคะ ผึ้งช่วยผสมพันธุ์เกสรดอกไม้ แล้วผึ้งก็ยังมีน้ำหวานไว้ พยัญชนะตัวต่อไป ฝอฝา ฝอฝาไม่ใช่สัตว์ พอพาน พอพานก็ไม่ใช่สัตว์ ฟอฟัน ฟอฟันก็ไม่ใช่สัตว์ พอสำเภา พอสำเภาก็ไม่ใช่สัตว์ พยัญชนะตัวต่อไปคือ มอม้า มอม้าเป็นชื่อของสัตว์ ที่ มีสี่ขา ม้าวิ่งได้รวดเร็ว ม้าร้องยังไงคะ ม้าร้อง พยัญชนะตัวต่อไปก็คือ ยอยักษ์ ยอยักษ์ไม่ใช่สัตว์ รอเรือ ก็ไม่ใช่สัตว์ พยัญชนะตัวต่อไปคือ ลอลิง เด็กๆคะ ลอลิงเป็นชื่อของสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีสี่ขาชอบปีนป่ายต้นไม้ใช่ไหมลิงไม่อยู่นิ่ง ลิงชอบวิ่งชอบกระโดด ชอบปีนป่าย ค่ะ พยัญชนะตัวต่อไปคือ วอแหวน วอแหวนไม่ใช่สัตว์ สอศาลา สอศาลาก็ไม่ใช่สัตว์ สอฤาษี สอฤาษีก็ไม่ใช่ชื่อสัตว์ ต่อไปพยัญชนะ สอเสือ สอเสือเป็นชื่อของสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่า เสือ มีสี่ขา เสือกินเนื้อเป็นอาหาร เด็กๆคะ เสือร้องยังไงคะ ร้องพร้อมกันค่ะ ค่ะ พยัญชนะตัวต่อไปคือ หอหีบ หอหีบไม่ใช่สัตว์ ต่อไปลอจุลาลอจุลาก็ไม่ใช่สัตว์ออ่างออ่างก็ไม่ใช่สัตว์ พยัญชนะตัวสุดท้ายตัวที่44คือฮอนกฮูกค่ะนกฮูกเป็นชื่อของสัตว์ปีกชนิดหนึ่งมีตาโตๆนกฮูกชอบออกหากินในเวลากลางคืนคุณครูนางเคยพาเด็กๆร้องเพลงนกฮูกเด็กๆจำได้ไหมคะลองร้องพร้อมกันค่ะนกฮูกตาโตโตบอกโอ้โหหนูเป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซนเช่นนี้ไม่ดื้อไม่ซนเช่นนี้เด็กที่ดีนกฮูกชื่นชมค่ะสำหรับพยัญชนะไทยที่มีชื่อของสัตว์ชนิดต่างๆก็ได้จบลงไปแล้วต่อไปเรามาร้องเพลงสัตว์เลี้ยงแสนรักกันนะคะพูดตามคุณนางก่อนค่ะเจ้าแมวอยู่ไหนเจ้าแมวอยู่ไหนเหมียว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 สุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายใจไปก่อนละสวัสดีอีกหนึ่งรอบค่ะเจ้าแมวอยู่ไหนเจ้าแมวอยู่ไหนเหมียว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 สุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายใจไปก่อนละสวัสดีต่อไปเรามาร้องพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะเจ้าแมวอยู่ไหนเจ้าแมวอยู่ไหนเมียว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 สุขสบายดีหรือไรสุขสบายทางกายใจไปก่อนละสวัสดีอีกหนึ่งรอบค่ะเจ้าแมวอยู่ไหนเจ้าแมวอยู่ไหนเมียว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 สุขสบายดีหรือไรสุขสบายทางกายใจไปก่อนละสวัสดีเยี่ยมมากค่ะเด็กๆเด็กๆคะต่อไปเด็กๆมาฝึกร้องพร้อมกับคุณครูนางเลยนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เจ้าแมวอยู่ไหนเจ้าแมวอยู่ไหน เมียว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 สุขสบายดีหรือไรสุขสบายทางกายใจ ไปก่อนลาสวัสดีเจ้าไก่อยู่ไหนเจ้าไก่อยู่ไหน เอกอีเอก เอกอีเอกสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทางกายใจ ไปก่อนลา สวัสดีเจ้ากบอยู่ไหนเจ้ากบอยู่ไหน อบอบอบ อบอบอบสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทางกายใจ ไปก่อนลา สวัสดีเจ้าเป็ดอยู่ไหนเจ้าเป็ดอยู่ไหน กาบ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 สุขสบายดีหรือไรสุขสบายทางกายใจ ไปก่อนลา สวัสดี เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆคะเด็กๆเก่งมากเลยเด็กๆคะ จะเห็นว่าเด็กๆสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นชื่อของสัตว์ชนิดต่างๆได้คุณนางขอฝากให้เด็กๆไปฝึกร้องแล้วก็ทำท่าทางประกอบเพลงนะคะถ้าเด็กๆฝึกร้องเพลงแล้วอย่าลืมนะคะเด็กๆส่งเป็นคลิปวิดีโอหรือว่าส่งเป็นภาพถ่ายมาให้เพื่อนๆในไลน์ห้องเรียนของเราเพื่อนๆจะได้ชื่นชมเด็กๆค่ะสำหรับวันนี้คุณครูนางต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย